five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes วันนี้เอาบทความของโทนี่ฟากายนะฮะที่ชื่อว่า How to Avoid Traps of Everyday Living นะ คือจะทำยังไงให้ เราเหมือนกับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะผมคิดว่าแปลว่าทำยังไงจะหลุดจากชีวิตแบบหนูติดจั่นได้นะครับ เขาเริ่มต้นมาด้วยโค้ดอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า คุณเนี่ยไม่ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไพ่ที่ถูกแจกให้คุณได้ นะครับแต่คุณสามารถเล่นไพ่ที่อยู่ในมือคุณเนี่ยให้ดีที่สุดได้เขาใช้คำว่า you have an obligation to play the hell out of the ones you are holding ก็คือใช้คำว่าเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วกันนะฮะ เอ่อคือเล่นไอ้ไพ่ที่คุณมีเนี่ยดีที่สุด แน่นอนชีวิตมันไม่แฟร์เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนกับเรือที่แล่นในมหาสมุทรอะนะฮะ เราสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือเรือนะ ไม่ว่าเราจะพยายามขยันขันแข็งอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่มหาสมุทรคือสิ่งแวดล้อมนะฮะเริ่มตั้งแต่ประเทศที่คุณเกิด นะครับ ผมชอบพูดคำนี้รหัสไปรษณีย์ที่คุณเกิดนะครับครอบครัวที่คุณเกิดมานะฮะฐานะอะไรพวกนี้เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือคล้ายๆกับไพ่ทั้งสิ้นที่มันถูกแจกมาแล้วนะครับ ถามว่าเราเปลี่ยนไพ่ได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้มันอาจจะเปลี่ยนได้สำหรับคนเจเนอเรชันถัดไปหรือว่าคนหลังหรือหรือใช้เวลานานนะฮะแต่ว่าในขณะที่เรายังเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยเช่นเราบอกว่าเราอยากจะลดความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ควรต้องทำมากๆมันยังไม่ได้อะนะฮะคือเราก็ทำไปด้วยแต่ว่าชีวิตเราก็ต้องใช้ไปด้วยเพราะว่าเราก็ ชีวิตเราก็น้อยลงทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้น ข้อแรกก็เลยบอกว่าต้องมี ต้องมี action plan นะฮะต้องมี action plan ของชีวิตแปลว่าคุณจะทำยังไงไอ้ไพ่ที่คุณมีเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดและ action plan เหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตแบบไปวันๆอ่านะฮะนั่นนี่คืออันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นต้องมีต้องมีการวางแผนนะครับ อันที่สองเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่คนจะทำสำเร็จได้เนี่ย คือการต่อสู้ กับเรื่องราวที่ไม่สำคัญแปลว่าอะไร คือ เราในชีวิตเราเนี่ยนะฮะเรามีเรื่องราวที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นโทรศัพท์มือถือความขี้เกียจอะไรพวกนี้เกี่ยวข้องหมดเลยนะฮะ เราอยากมีชีวิตแบบไหนนะฮะเราต้องโฟกัส นะฮะแปลว่าอะไรนะครับยกตัวอย่างนะผู้เขียนเนี่ยเขาเป็นนักเขียนเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักเขียนชื่อดังนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับเขาเนี่ยคือเขาจะต้องมีเวลาในการเขียนทุกวันให้ได้ไม่ว่ามันจะเป็นเวลาอะไรก็ตามนะฮะเขาจะไม่ปล่อยให้การอยากเล่นโทรศัพท์มือถือการอยากดูหนังมาทำให้เขาไม่ได้เขียนหนังสือทุกวัน อันนี้คือความหมายของคนที่ ต้องการที่จะใช้คำว่าเอาจริงเอาจังกับเป้าหมายของตัวเอง คนจะบอกว่าโอ้ชีวิตซีเรียสเกินไปหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องตอบแบบตรงไปตรงมาว่า คือคุณจะไม่ซีเรียสกับชีวิตก็ได้มันก็เป็น choice หนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะออกจากสิ่งคือถ้าเกิดคุณพอใจกับชีวิตอยู่แล้วตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะออกจากตรงนี้เนี่ยนะฮะคือคุณต้องการจะออกจากชีวิตที่คุณรู้สึกไม่พอใจ แต่คุณไม่ ไม่ยอมสละความสะดวกสะดวกสบายความสุขหรือว่าอะไรบางอย่างไปด้วยเนี่ยในหลายๆครั้งนี่อาจจะหมายถึงเวลาพักผ่อนด้วยซ้ำนะนี่พูดจริงนะฮะ เอ่อเนี่ยมันก็ยากที่จะที่จะเกิดขึ้นนะครับ ข้อที่สามคือสิ่งที่ควรทำมากๆคือคุณต้องบริหารจัดการเวลาให้ดี นะครับคือถ้าเกิดคุณบริหารจัดการเวลาไม่ดีเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่สำคัญได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีนะเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แต่ละคนมีความเป็นปัจเจกมากนะครับเวลาหนึ่งชั่วโมงแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันไม่เท่ากันในที่นี้เนี่ยแปลว่า เอ่อมันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้หนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยอย่างมีสติเต็มร้อยหรือเปล่าสมมตินะฮะหรือว่าโฟกัสขนาดไหนมันไม่ใช่แค่เวลาที่ผ่านไปบนเข็มนาฬิกาข้อที่สี่เขาบอกว่าให้เริ่มวันแบบที่คุณอยากให้วันนั้นเป็น หรือแบบที่คุณอยากให้มันเห็นเห็นเห็นว่าเรื่องไหนสำคัญในวันนั้นน่ะให้เริ่มวันแบบนั้นแปลว่าอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณรู้สึกว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญแต่คุณไม่ออกกำลังกายนะฮะ หรือไม่ไม่พยายามจะออกกำลังกายแม้แต่สั้นๆอาจจะเป็นเวลาสั้นๆตอนตื่นนอนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ได้อะนะเขาบอกว่าช่วงเวลาเช้าเป็นช่วงที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรสำเร็จในช่วงเช้าแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามเช่นออกกำลังกายยี่สิบนาทีสมมติเนี่ยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นอีกยี่สิบนาทีเพื่อออกกำลังกายเนี่ยนะมันช่วยให้เรามีทัศนคติเชิงบวกกับชีวิต ในเวลาที่เหลือมีพลังงานที่จะต่อสู้กับเรื่องยากๆอันนี้ก็เป็นสี่อันนะที่ผมคิดว่า เรารู้หมดอยู่แล้วล่ะผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังเนี่ยก็คุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้ดีแต่ว่าพอเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมีประเด็นที่น่าสนใจที่เรา ที่เราอาจจะต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอนะครับถ้าไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนหนูติดจั่นเนี่ยนะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่า คือชีวิตมันเหมือนไพ่อะมันถูกแจกมาแล้วนะฮะเรายังเปลี่ยนไพ่ไม่ได้เราต้องเล่นไอ้ไพ่ที่เรามีดีให้ให้ที่เรามีในมือเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับโดยการมีแผนการของชีวิตนะครับอันที่สองนะครับคุณต้อง คุณต้องโฟกัสนะอะไรที่มันทำให้มันออกจากเป้าหมายเนี่ยคุณต้องพยายามทำให้น้อยที่สุดนะครับอันที่สามนะฮะ คุณต้องจัดลำดับความสำคัญของเรื่องที่คุณจะทำให้ดีแล้วก็โฟกัสเรื่องสำคัญนะว่าคนจำนวนมากเนี่ยใช้เวลายุ่งหมดไปทั้งวันกับเรื่องที่ไม่สำคัญทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็อันที่สี่นะครับเริ่มต้นวันแบบที่คุณต้องการให้เป็นถ้าคุณอยากให้มีสุขภาพดีเริ่มต้นวันด้วยการออกกำลังกายนะครับแล้วมันจะช่วยให้คุณเนี่ยมีทัศนคติเชิงบวกต่อวันนั้นแล้วก็มันจะส่งผลให้เราเนี่ยมีแรงที่จะออกไปสู้กับอุปสรรคต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที